วันนี้พานะโมมาเที่ยว
มาเที่ยว
นอนนิ่งเลย
นอนนิ่งดู
น้ำมนต์ก็มานะ นี่
ลงไม่เสร็จ
<laughs> ตื่นตื่น อ่า
อีกหน่อยถ้าหาไม่เจอเนี่ยต้องแอบมาเที่ยวแน่เลยนะ
<laughs> แต่ว่าเจ้านี่ลองให้หัดนั่งบนรถเริ่มจะ
อ่า
อ่า
น้องนิ่งนะ
น้องนิ่ง
ใช่น้องนิ่ง
แต่เจ้า
แต่น้ำมนต์นี่คือจะกระดุกกระดิกนั่งนั่งนิ่งไม่ได้นี่จะกระโดดอย่างเดียว
ก็เลยต้องจับใส่กระป๋องมา
หืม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 น่ารักมากลูก หืมหืมน่ารักครับข้อมือนั่งลงลูกนั่งลง
อืม
ข้อมือครับสวัสดี
อยู่ในทรายแล้ว
โอ้สนุกกันเลยเด็กๆโอ้โห
วันนี้
มานอนอาบแดด
นี่โอ้และน้ำใสมากเลยเนาะ
ใช่นี่คือครั้งแรกของเด็กๆที่เด็กๆได้มาเจอแม่น้ำเออ
ได้มาเจอแม่น้ำ
น้องยังไม่เคยมาตรงนี้นะ
วันนี้ก็ พาพาเล่นแล้ว พาเล่นน้ำ
สนุกเลยคนนะสนุกเลย
คนสนุกแต่น้องๆนี่อาจจะยังไม่คุ้นคุ้นชิน
ใช่
แต่เราก็ต้องฝึกให้น้องๆ
ฝึกเขา
อ่าหัดว่ายน้ำ
เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยหน้าร้อนเราคงได้มาบ่อยใช่
นี่
มาเล่นน้ำคลายร้อน
นี่ไป โอเค
ดู เด็กๆนอนอบผิว ดูคน โอ้ยสนุกใหญ่เลย คนนะ โอ้ยดู ไอ้ทางนู้นก็เล่นน้ำใหญ่ทางนี้ก็ นอนอบใส่ อุ่นเลยใช่ไหมเด็กๆโอ้ย น่ารักเหลือเกิน
สดชื่นนะ
อันนี้หมาหรือกระต่าย
สดชื่นเลยนะทุกคน
สดชื่นโอ้โห น้ำ
มามาเปลี่ยนบรรยากาศ อยากเล่นน้ำไหม
เออ
ไม่เหรอ
ตกลงนี่คือพาคนหรือพาหมามาเล่นน้ำเนี่ย ว่าไงน้ำมนต์ น้ำมนต์บอกพอแล้ว หืม
มาอ้อนให้แม่อุ้มอีกแล้ว
ใช่
โอ้
รักไม่เหลือเกิน
น้ำใสมากเลยเนาะ
ใช่น้ำกำลังน่าเล่นนะ
อืม
ใช่แค่ หัวเข่า
แค่หัวเข่า <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปนั่งเล่นกันตรงนู้นล้างตา นี่ทุกคนลำธารน้อยๆนะ
ใช่ น้ำกำลังใสๆ
อืมมา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับแล้วนะฮะ มา ไงโอเค วันนี้ถือว่าสนุกสนาน
สนุกสนานกอดกันอุ่นเชียว
<laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะฮะวันนี้พามาช่วงกลางวันเลยแดดร้อนๆเนาะ
ใช่
ไปโอเค